มันสิบานคันโยนสูงๆเพราะแหตัวนี้มันต้องใส่โยนสูงๆจังหน่อย มันสิไปบานอยู่กลางอากาศ มันเฮาโยนต่ำมันบ่อยากบานบ่ค่อยอยากบาน เอาเลย แต่น้ำมันลึก
อุ้ยอะไรวะ
เฮ้ย ยังละพ่อ เด้รุ่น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  เฮ้ยเฮ้ยใบไม้ <laughs>
ติดกิ่งไม้
โอ้ย
นี่ไงปลา
เฮ้ย คันโยนพอกันพ่อโยนไก่พ่อต้องเวียนแห้งๆ เออพ่อได้อยู่ปล่อยปล่อยลงเลย
ลูกแห จะพลาดสาย
มันผาดมันได้มันตกถือเวียงถือตัวนึง เอาเลยบาดนี่ มันรุ่นกันมารุ่นกันรอบนี้จะได้บ่
โอ้ยกุ้งกระโดดออกไปแล้ว
กุ้งมันมีกุ้งหอม เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ตัวหนึ่ง หนึ่งตัวไปได้ยัง หว่านแหตัวนี้ ต้อง ปวดแขน
ปวดแขนตอนเช้าขึ้น
โอ้ผาดผาดพ่อเขา <laughs> เรียบร้อย ท่านหมดแล้วว้ายว่าท่านดอก มีเบิด เดี๋ยวโยนออกนอกๆจังหน่อยก็ได้ แหพลาดแล้วแหพลาด โอ้คนหลายฮะ พักกันมาหยังอะ ว่านเหเอ้ยมันใส่ตกป่ามันหลายอ่ะ โอ้ย ไม่ได้ ไล่ดาไปนั่งในรถแล้ว มีหยดเชียน
ได้ต้องเอาช้า
เอานั่นดิ ได้อยู่ เดี๋ยวเอาถังกัน ถ่ายนั่นละพ่อ ดูดขึ้นเลย ชุบชุบ <laughs> เฮ้ย ได้มาแล้ว ปลากระบอก